อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ธุรกิจไปได้สวยคือราศี มีคนตอบถูกครับ ราศี เมษครับ โจ๊กครับ แล้วทำไมไม่เลือกตัวเองเรา ราศี ราศี กรกฎครับ พี่บอยนะครับ ราศี ตุลครับ
สามราศีเลย
สามราศี
ราศีที่ในช่วงนี้ธุรกิจไปได้สวยได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษกรกฎและตุลสามราศีนี่สำคัญครับผมในฐานะนักโหราศาสตร์เนี่ยผ่านการดูดวงมามากมาย เห็นได้ชัดเจนว่าในรอบสามสิบปีที่เห็นเนี่ย ชาวราศีที่เป็น แม่ธาตุคือราศีหลักราศีเมษเป็นแม่ธาตุไฟราศีกรกฎเป็นแม่ธาตุน้ำราศีตุลเป็นแม่ธาตุลมแต่ประเด็นสำคัญราศีที่ถูกฟันธงต่อไปนี้จะต้องตื่นตัว แล้วลงมือทำแล้วรับรองว่าคุณจะมีคำว่าธุรกิจไปได้สวยเพราะมันแปลว่ามันเป็นโอกาสที่เปิดของฟ้าส่วนในบนดินเราเนี่ยมนุษย์เราต้องทำมาหากินด้วยความขยันสุดชีพสุดกำลังด้วยหลักอิทธิบาทสี่ต้องไม่งอมืองอเท้าดังนั้นเนี่ยคุณจะได้มีคำตอบเพื่อไปตอกย้ำความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำว่าใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะถูกฟันธงว่าราศีที่ในช่วงนี้ธุรกิจไปได้สวยเป็นเพราะดาวบริวัตรเปลี่ยนแปลงใหญ่ต่อเนื่องถึงสี่ดวงในปีนี้จะส่งผลต่อชาวสามราศีนี้ในช่วงนี้ว่าเริ่มต้นแล้วไปได้สวยแน่นอนเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ธุรกิจไปได้สวยได้แก่ชาวราศีเมษกรกฎตุลฟันธงครับ